ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ. ພໍ້ກັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຊ່ອງນ້ອງພາຍຸ ພໍ້ກັນຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ບາດຢາດນ້ຳ. ໂອ້ ທາງກໍເປື້ອນເປື້ອນ
ຍັບເອົາກັນໃຫ້ມັນຫຼາຍໃນຊ່ວງນີ້ເນາະ.
ເປື້ອນເປິ ເປື້ອນເປິ ເປື້ອນແຮງ.
ໄດ້ຄືຫໍ່ເຂົ້າໃຫ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ.
ວັດບ້ານນາບໍ່ພີ່ນ້ອງ.
10 ປີນຳ 20 ປີນຳ ຈະເຫັນໂອມາຍາພັງ ມາແຕ່ເກົ່າຂຶ້ນເລົ່າ ກະເຫັນເຈົ້າເທື່ອດຽວ ເພິ່ນວ່າເນາະ ວ່າ
ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ. ອັນນີ້ພາເຂົ້າພານ້ຳພີ່ນ້ອງ ພາເຂົ້ານີ້ຫ້ວຍ ຫຼາຍສິບພາພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃສ່ແລ້ວລະບໍ່? ຄົນກໍຫຼາຍຫຼາຍ ຄົນຫຼາຍຂະໜາດ. ແລ້ວແຫຼະ ໄປເອົາຄັນບິງ ຢູ່ລົດນີ້ເດ້ ລົດ. ຊິໄປໃສ່ເຂົ້າບູຊາຢູ່ທາດ. ຄົນຫຼາຍຫຼາຍ ຫຼາຍບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ ຫຼາຍເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ເວົ້າ ຍັງບໍ່ໄດ້ເບິດເດ້ນີ້. ອຸ້ຍ <laughs> ປະລາດ ປະເນາະ ໃສ່ເຂົ້າບູຊາກ່ອນ ໃສ່ເຂົ້າບູຊາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໃສ່ເຂົ້າທາດ ເຂົ້າວັດເຂົ້າວາ. ແພັດຕີ້ກໍມາໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ແພັດຕີ້ກັບແມ່ ເຮົາກໍເລີຍເອົາຂະໜົມໃຫ້ເພິ່ນ ເອົາຂະໜົມໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ບາດ ຂະໜົມສາມສີ່ຫໍ່ພຸ້ນແຫຼະ. ເພິ່ນກໍເອົາພາເຂົ້າມາ. ແມ່ນຫຍັງເນາະ ຖຽງກັນກັບໝາ <laughs> ກິນ ມັນກໍຮ້ອນກໍຫິວ ເວົ້າຍັງຖຽງກັນ ຖຽງກັນກັບໝາ. <laughs> ໝາກໍໝາອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍບໍ? ເອົ້າ ໝົດຜູ້ໜຶ່ງແລ້ວກໍຜູ້ໜຶ່ງ <laughs> ໝົດຜູ້ໜຶ່ງແລ້ວກໍຜູ້ໜຶ່ງ ອັນຖຽງກັນກັບໝາຫັ້ນ. ເອົ້າ ຖຽງກັນກັບໝາ. ທາງນີ້ <laughs> ເວົ້າເປັນຕາຢາກຫົວແທ້.
มื้อแลงก่อนว่าสิ มื้อแลงกันเพิ่นก็มาบอก <laughs> ลาวว่าไผไปก็มิดจีหลี
หวังผลอีก
ไผไปก็มิดจีหลี ได้หรือบ่ได้ก็บ่จักบ่ <laughs> เว้าเป็นตาอยากหัวแท้ ถุงยาง ถุงยางเอาไว้ หกเหลือ เอาขันบักเบงมาใส่พี่น้องเอ้ย อันนี้ธาตุเฒ่าพ่อ อันนี้ธาตุพ่อเฒ่าอ่อน เด้ เด้ ใส่ อันนั้นแปะเอา เอา คือแปลกแท้วะ ยาพ่อองค์เดียวบ่ เด้หั่น ไผว่ากาด เอ้า บ่อยู่ซั่นเด้นะ แปะไว้ก็ได้ นี่ๆ ใส่นี่ ใส่ห่อข้าวนะก็ได้ เฮือนฮอดซานแหละพี่น้อง ตอนใส่บาตรหยาดน้ำแล้ว เพราะว่าฝนจากๆ มา พอมาฮอดเคิ่งทาง ผัดว่าฝนยะเซา แล้วเฮาบ่ได้ถ่ากินข้าวซ้ำ ฟ้าวฝนตกลัดทาง มีแต่ยาย ยายถ่ากินข้าว เอามากินอยู่เฮือน จักมีหยังกินพี่น้อง กะซี้นนั่นแหละ ซี้นเอื้อยเพิ่นซื้อให้หั่นแหละ เอ้า ข่อยพอถือมาหยังอันนี้เนาะ ลืมคาว ถือมาหยังเนาะนี่ ถือขันมา แม่นางอีพ่อไหน พ่อไหนกินหยังลูก ปุ้ย พ่อไหนกินหยังลูก อันนี้ต้มกระดูก ต้มกระดูกหัว กระดูกหัวพี่น้อง นี่นะเฮ้ย กระดูกหัวนี่แซ่บได้ มันเปื่อยละ มีหยังออกมา เอาดิ ปิ้งนะฮะดิ เออ แนวอยู่แนวกินเฮา กินข้าว พ่อเจ้าก็สิพาไปรวม
บ่ให้กินซี้น สักแข้ว
แข้วบ่ดี เพิ่นแข้วบ่ดี เสียนๆ เอาละกลืนหลุดเลย โอ้
กินซี้นมันบ่ได้แดก
อันนี้ถุงเลือดพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้เอาไปให้แม่เฒ่าซ้ำกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แล้วลาวบ่กินอีหลีเลือดนะ เลือดหยังกะอย่า ลาวบ่ได้กิน คลำ แม่ใหญ่อันนั้นก็เผื่อถือไปฮอดก็ย่านมันแตก ก็เลยบ่ได้เอาไปให้ เอาแต่หนัง กระดูกก็บ่ได้หลายดอก โอ้โห ก็เลยบ่ได้เอาไป กระดูกก็ดี อันนี้หัวมัน แม่นหัวมัน หัวงัว หัวงัวพี่น้อง ดิ ตรามัน ตามันอีกนะ <laughs> ตางัวจ้า มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ นี่เฮ้ย คันเจ้าแข้วบ่ดีนะเจ้าต้องกินนี่ สุดยอด เฮาน่ะมักแนวนี้ ใส่บาตรมื้อนี้ก็คนหลายหลายพี่น้อง จนเฮาได้นั่งหัวแจกเก่าพี้ กินข้าว พอเจ้ยพากินข้าวแล้ว ไปรวมอยู่เฮือนพ่อใหญ่พายพู้นแล้ว มื้อนี้วันพระใหญ่ เปลี่ยนกันไป มากับจักพี่สังพี่ยา หัวกะส้มหัวแหละพี่น้องเอ้ย นี่ กะโหลกหัว ต้มตั้งแต่เมื่อคืน ยังต้มอีกตอนเช้า มักกินเปื่อยๆ มาเด้อ เบิดคู่ผู้คู่คน กินนำกัน ดิ กินจ้ำแจ่วเพี้ยขมๆ แซ่บๆ นัวๆ นี่ หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้อง สิได้โยนถิ้ม ชมว่าเปื่อยดีเนาะ <laughs> นั่นน่ะกินข้าวในช่องปลาดุก แม่มีลงนำงัว อายุอยู่กับอ้ายเจ้ย เฮาน่ะมักกินแบบนี้เปื่อยๆ มักกินเปื่อยๆ มีแฮงพี่น้องเอ้ย ได้บุญได้ศีล มีแฮงอกมีแฮงใจ ได้ทำบุญทำทาน มีแฮง ขะโลย สิเย็นน้ำออกก่อนพี่น้อง ถ้าแต่ใส่บาตรใส่เบี้ยก็ได้ ครึ้ม ครึ้มใหม่เด้ หากกะยาดอก แล้วแหละ ก็มีแฮง อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญ ทั้งเอื้อย ทั้งอ้าย ทั้งแม่ เอื้อยฮัก อ้ายฮัก และแม่ฮัก และเอฟซีทุกท่าน เฮาก็เอาบุญมาเผื่อเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคน ได้บุญนำกัน อนุโมทนาสาธุ ให้ร่ำให้รวย ให้สร้างลุกปลุกขึ้น ให้ชีวิตหน้าที่การเงินการงานเจริญรุ่งเรืองเด้อ แม่ฮักเอ้ย แล้วก็เอื้อยฮัก อ้ายฮัก ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย ให้ไปย่างไปทางใดมาทางใดก็เป็นเงินเป็นทองเด้อเด้อ ให้มีผู้สุขผู้ช่วย มีผู้เอ็นดูและสงสาร ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 สาธุ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน สบายดี